อยู่กับ ตอนนั้นเนี่ยโหถ้าไม่ได้เต้ผมก็แย่เหมือนกัน เขาก็ติดตามให้ไป พบท่านนายกอธิบดีคนที่แล้ว แล้วก็ท่านก็ติดต่อ เป็นตัวกลางให้ทัศนี ก็นี่แหละเรื่องที่รับก็เพราะ ไม่ได้เต้
ครับ
32,000 เมตรนะ
คือจากเพราะคนยาไม่เกี่ยวกับพัน
ไม่เกี่ยวอะไรไอ้คนนี้แหละเป็นคนเกี่ยวข้องที่เอาไปขโมยมาจากสถานพยาบาลก็คือมันมีเทคนิคอย่างนี้นะ
เป็นของคนนี้เหรอ เป็นเจ้าของ ครับ
มันจะ นำยาพวกเนี้ย เขาเรียกว่าทำเกินบัญชีโดยมีเจ้าหน้าที่เนี่ย
อืม
ออกใบรับรองแพทย์
ครับ
แล้วก็คือเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะ สำรองยา
ครับ
เข้าใจใช่ไหม
และที่พี่เปาบอกว่าคนขับรถนี่เป็นคนขับรถ ชนิดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ยาบ้า
อ้าวเหรอ
ใช่
คนขับรถ
ก็ปี60ใช่ไหมหลังจากผมมีเรื่องหน่อย ปี60หรือปี59นักโทษมา
แล้วเป็นของไอ้เปาด้วยเหรอ
นั่นไว้ อะไรนะฮะ
เป็นของไอ้เปาด้วยเหรอ คือพี่ยืนยันพี่เปายืนยันว่าไม่รู้เรื่องกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยถูกไหมฮะ ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ใช่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผมแต่ผมรู้เรื่องเยอะ
หลังจากเจอเรื่องนี้มาแล้วก็ ชีวิตเปลี่ยนเลยถูกไหม ลูกเลิกอะไรก็มีผล
ใช่ ลูกเต้าทุกคน ลูก ไม่ยกอะฮะ คือผมอธิบายคืออธิบายที่หนึ่งนะ เขากล่าวหาผมเนี่ยมันแล้วอยู่ๆไล่ผมออกก็คือให้ออกจากราชการมาก่อนก็คือไล่ออกถูกต้องไหม
อืม
ไล่ผมออกวันที่5ถูกกล่าวหาที่9ผมถามว่าการดำเนินการทางวินัยเนี่ยจะให้ออกจากราชการหรือไล่ออกเนี่ย
ครับ
จะต้องเป็นกรณีความผิดชัดแจ้งก็คือถูกจับในตัวหรืออะไรก็ใช่ไหมฮะตอนนี้กล่าวปวดเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งของผิดกฎหมายเข้าใจไหมฮะ
อืม ครับ อืม อืม
การดำเนินการทางวินัยเนี่ยจะต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด อันดับแรกเรื่องที่เกิดในเรือนจำจะต้องเอาพรบราชทัณฑ์มาบังคับใช้ถูกต้องไหม
ครับ ครับ
แล้วก่อนที่พรบ2560เนี่ยมันมีพรบ2479ก่อนใช่ไหมสิ่งของต้องห้ามคือบัญญัติไว้ในมาตรา45ประกอบกฎกระทรวง มหาดไทยข้อ127วงเล็บ1ก็สิ่งของต้องห้ามที่เกี่ยวกับเวชภัณฑ์ก็คือยาเสพและยาเสพติดสอบแล้วไม่ใช่ยาเสพติด
อืม
และสารระเหยตามประกาศ ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสารระเหยก็ไม่ใช่อันนี้เป็นยาแก้ปวด
ครับ
แล้วก็วัตถุฤทธิ์ก็ไม่ใช่วัตถุฤทธิ์ก็คือพวกยา
อืม
นอนหลับ
ครับ
ใช่ไหมยาระงับประสาทใช่ไหมไอ้นี่ยาปวดไม่ใช่
อืม
มันไม่เข้าเพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายบัญญัติเป็นความผิดไว้
อืม
กรมราชทัณฑ์เอาโทษไม่ถูกไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้าจะเป็นผิดระเบียบคือนำสิ่งของไปโดยไม่ได้อนุญาต การเข้าไปเรือนจำผ่าน ตรวจค้นแล้วก็เท่ากับว่าได้รับอนุญาตโดยอนุโลมจากผู้บัญชาการ
อืม
ถูกต้องไหมฮะแต่ประเด็นเนี่ยไอ้ยาที่มันไปพบในตู้มันเข้าไปได้ยังไง
ครับ อืม
ซึ่งกรมราชทัณฑ์ไม่สอบเลยนะข้อเท็จจริงตรงนี้ ถูกต้องไหมฮะ
อืม
ผมให้สอบเขาไม่สอบ
แล้วทุกวัน
ขั้นเลย
เหรอ ชีวิตก็เปลี่ยนเลยหลังจากถูกไล่ออกใช่ไหม
แต่ญาติเขาแต่ว่าญาติเขาบอก อธิบดี
ครับ
เขาร้อง
อ๋อแต่ปัจจุบันปปชบอกแล้วเหรอว่ามันไม่ผิดใช่ไหมพี่ไม่ผิดใช่ไหม
อ๋อผม นี่แล้วฮะผมแจ้งความเลยนะดูไหม
เออที่บอกว่าไปแจ้งความสารวัตรตอนนี้
ใช่ อลงกรณ์น่ะยังไม่ได้ตังค์
โอ้ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะไม่งั้นพี่อาจจะเกษียณได้กินบำเหน็จบำนาญจนในนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อที่จริงแล้วผมมีโครงการที่จะทำตาม
แต่ปัจจุบันไม่มีถูกไหม
อ่า
พอถูกแล้ว
อยู่กับ ตอนนั้นเนี่ยโหถ้าไม่ได้เต้ผมก็แย่เหมือนกันนะ เขาก็ติดตามให้ไป พบท่านนายกอธิบดีคนที่แล้ว แล้วก็ท่านก็ติดต่อเป็นตัวกลางให้ทัศนี ก็นี่แหละเรื่องที่รับก็เพราะ ถ้าไม่ได้เต้
โอเคร้องเรียนสื่อมวลชนเนี่ยเกี่ยวกับเราไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกรมราชทัณฑ์เนี่ยเพราะว่าถูกไล่ออกเนี่ยเรื่องอะไรครับ
และถูกกล่าวหาว่าลักลอบนำยาแก้ปวดเข้าไปในเรือนจำ นะครับซึ่งยาแก้ปวดไม่ใช่สิ่งของผิดกฎหมายใช่ไหมฮะโดยกล่าวทั่วไป นะครับแต่ที่นี้กรมราชทัณฑ์ดำเนินการเนี่ยดำเนินการทางวินัยเนี่ย กรณีถูกกล่าวหาจะต้องตั้งกรรมการสอบสวนก่อน ตามอ้างกฎหมายคือตามมาตรา 91 นะครับที่มีก็ต้องตั้งการสอบสวนว่า ผู้ถูกกล่าวหากระทำผิดไหม ถ้าผู้ถูกกล่าวหาถูกกล่าวหาเนี่ยกระทำผิด แล้วเรื่องที่กล่าวหานั้นจะต้องมีกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดด้วยนะครับ ไม่ใช่ ไม่กระทำผิดอย่างเดียวจะต้องเป็นกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดและตามที่บัญญัติในพรบราชทัณฑ์หรือในกฎหมายอื่น เช่นยาเสพติดเช่น อาญานะครับแต่ที่นี้ปรากฏว่า กรมราชทัณฑ์ยังไม่ได้สอบสวนว่าจริงว่า วัตถุพยานหรือยาแก้ปวดเนี่ยที่ถูกตรวจค้นเจอเนี่ย เป็นอะไรนะครับเป็นสิ่งของผิดกฎหมายหรือไม่เขาก็ให้ผมออกวันที่5ถูกกล่าวหาที่29 มกราคมแล้วก็ให้ผมออกจากวันที่5 กุมภาพันธ์ 2519 ซึ่ง59นะครับซึ่งอยู่ ห่างกันไม่ถึงอธิว่า5 วันทำการ ประเด็นผมสงสัยที่ผมทำหนังสือทำสอบถามไปที่กรมราชทัณฑ์และร้องเรียนไปทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะว่า กรณีดังกล่าวเนี่ย อธิบดีกรมราชทัณฑ์จะต้องเพิกถอนคำสั่ง โดยเฉพาะปปชนะครับปปชมี มติแล้วได้ว่าเจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์หรือและนิติกรดำเนินการทางวินัยเนี่ยไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพ.ศ. 2511เนี่ยมาตรา 91 ก็คืออธิบดีกรมราชทัณฑ์ยังไม่สืบสวนข้อเท็จจริงว่าผู้ถูกกล่าวหาหรือตะเปาเนี่ยหรือนายนวิทย์จุลนันท์เนี่ยกระทำผิดหรือไม่นะครับแต่กรมราชทัณฑ์มีคำสั่งให้ออกไว้ก่อนจึงเป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบ นะครับปปช.ก็มีหนังสือมาให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ดำเนินการทางวินัยเจ้าหน้าที่แต่ปรากฏว่า อธิบดีกรมราชทัณฑ์นั้นไม่ดำเนินการทางวินัยเจ้าหน้าที่ตามมติปปช.นะครับซึ่งปปช.เนี่ยกำหนดชัดเจนว่าถ้าเกิดเมื่อผลจากการไต่สวนของปปช.ตามมาตรา 91 นะฮะอธิบดีกรมราชทัณฑ์จะต้องดำเนินการตามมาตรา 98 ของ กฎหมายปปช.ถ้าอธิบดีกรมราชทัณฑ์ละเลยไม่ปฏิบัติตามปปช.ถือว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์กระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงตามมาตรา 100 นะครับ
ตลอดเวลาเกือบ10 ปีที่เราวิ่งเรียกร้องหาความเป็นธรรมเนี่ยร้องเรียนไปกี่หน่วยงานแล้วครับ
ก็ร้องเรียนไปที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์อันดับแรกนะครับว่าดำเนินการไม่ชอบร้องทุกข์ไปที่ กระทรวงยุติธรรมนะครับตั้งแต่ มีเรื่องนะครับตาม หลักเกณฑ์การร้องทุกข์มาตรา 122 23 ซึ่งก็ถูกยกนะร้องทุกข์ไปที่ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาเรียกไปคุยก็บอกว่า ให้ผมเนี่ยไปคุยกับอธิบดีเนื่องจากว่าเป็นผู้บังคับบัญชานะครับ ก็ร้องทุกข์ไปกพ.กพ. ก็บอกว่าผมพ้นหน้าที่แล้ว ไม่อยู่ในหลักเกณฑ์การร้องทุกข์ ก็ สุดท้ายก็ นำเรื่องที่ปปช.มีมติ ให้ดำเนินการทางเจ้าหน้าที่และนิติกรกลับไปร้องทุกข์ที่สำนักรัฐมนตรียุติธรรมนะครับตามหนังสือ ซึ่งท่านก็รับเรื่องแล้วก็ตอนนี้ส่งได้ข่าวว่าส่งเรื่องมาให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ดำเนินการให้เจ้าหน้าที่แต่เดือนเมษา ที่ผ่านมานะฮะ แต่ยังไม่เห็น ท่านดำเนินการอะไร
ตอนนี้อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปลี่ยนคนใหม่แล้วอยากฝากถึงคนใหม่ ของกรมราชทัณฑ์อย่างไรบ้างครับ
เอาเปลี่ยนแล้วล่ะ
เปลี่ยนแล้วครับเสียง
คือกราบเรียนท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับควรรับฟังเจ้าหน้าที่ที่ถูกกล่าวหานะครับและก็ ควรรับฟังให้กว้างขวางไม่ใช่ฟังเฉพาะนิติกรอย่างเดียวนะครับให้ฟังรับฟังเจ้าที่เรือนจำด้วยเนื่องจากว่าเจ้าที่เรือนจำเนี่ยตรากตรำเหนื่อยนะฮะแต่เจ้าที่ในกรมราชทัณฑ์เนี่ยตำแหน่งเลื่อนไหลนะฮะโดยที่ไม่ต้องสอบแข่ง อย่างอาวุโสหรือชำนาญการอะไรเนี่ยมันจะขึ้นเร็วมากเพราะเจ้าที่ที่กรมเนี่ย ส่วนมากไม่ได้กระทำผิดวินัยถูกไหมฮะแต่ถ้าในเรือนจำเนี่ยขยับตัวก็ผิดแล้ว อยากให้กรมราชทัณฑ์และผู้บริหารกรมนะฮะรวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วย ให้รับฟังเจ้าที่เรือนจำบ้างอย่าฟังเฉพาะผบ.ที่เพชรทูลหรือนำเรื่องที่ไม่ เรื่องดีๆนะครับ เสนอแต่เรื่องที่ไม่ดีเนี่ยกับข้อเท็จจริงเนี่ยไม่นำเสนอ ถ้าหากท่านเข้าไปถึง ข้อเท็จจริงเข้าไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับข้อมูลก็จะได้ ข้อมูลข่าวสารต่างเนี่ยมันจะได้ครบถ้วน นะครับ
อยากให้พบในล็อกเกอร์นี่หน่อยครับมันเป็นล็อกเกอร์ของพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ คือการตรวจค้นนะครับ ผู้อำนวยการส่วนควบคุมได้รับรายงานผู้อำนวยการส่วนควบคุมนะครับได้รับรายงานจากผู้ต้องโทษว่า นายนววิทย์เนี่ยตะเปาเนี่ยจะนำยาแก้ปวดไปซุกซ่อนไว้ ใน ตู้ล็อกเกอร์นะครับผมก็แปลกใจว่าเมื่อผมเดินเข้าไปเรือนจำนะ ทำไมผอ.ส่วนควบคุมไม่เรียกผมไปตรวจค้นในตรงนั้น นะครับ เมื่อรู้เนี่ยเมื่อได้รับข่าวจากนักโทษแล้วเนี่ย ทำไมผอ.ส่วนหรือผู้บัญชาการเรือนจำ ไม่เรียกไปตรวจค้นตรงนั้นนะครับทำไมจะต้องให้ไปเก็บไว้ในตู้ล็อกเกอร์ก่อน หรือว่าเพราะเหตุว่ายังเตรียมการไม่พร้อม
แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยสภาพชีวิตครอบครัว รวมทั้งเรื่องของตัวเราเองเนี่ยเป็นยังไงเลยครับเจอเรื่องแบบนี้
ก็หลัง จากถูกไล่ออกนะครับลูกก็ไม่ได้เรียนต่อก็แฟนก็ต้องเลิกหย่าร้างกันตอนนี้เห็นว่ากระสานซาเซนเมื่อก่อนตอนนี้อยู่กัน
ครับ
5-6 คนนะครับ
ครับ
แล้วลูกไม่ได้เรียนต่อลูกชายที่เรียน มหาลัยปี 2ก็ต้องลาออกมา สมัครทหาร ลูกสาวก็ได้ทุนเรียน ต่อปริญญาโทปริญญาเก้าก็ไม่ได้เรียนต่อ
เพราะอะไรครับถึงไม่ได้
ก็ไม่มีทุนนะ
อ๋อ ไม่มีทุนที่เกี่ยวกับเราทำผิดกฎ เราถูกไล่ออกด้วยป่ะฮะ
ก็เพราะถูกไล่ออกเงินเดือนมันไม่มีถูกต้องไหมฮะ
อ๋อเราเลยไม่มีปัญญาส่งลูกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ครับแล้วก็ไม่มีปัญญาส่งแค่ตัวเองก็จะ แย่แล้วไปขายของเมื่อก่อนก็พอขายได้ก็ขายได้ตอนหลังโควิดมาต้องหยุดขาย นะผมเคยขายเนี่ยโควิดซูชิ
แล้วทุกวันนี้ดำรงชีพยังไงอะ
อ๋อตอนนี้ผมก็เนี่ยได้เงินจากไอ้ เบี้ยชรา600
อ๋อ
แล้วก็ได้เงินนี้300แล้วก็ให้ปรึกษากฎหมาย เนี่ยที่ทำอยู่ก็ ส่วนมาก มีรายได้บ้างแต่ไอ้ที่ผม
ครับ
ปกติเนี่ยผมจะให้ความช่วยเหลือนะครับการเขียนอุทธรณ์การเขียนคำร้องการเขียนแถลงเนี่ย ตั้งแต่เริ่มที่บางขวางนะครับ ญาติผู้ขังจะรู้ และโดยเฉพาะการทำกำหนดโทษ
อันนี้หน่วยงานที่เราไปร้องเรียนเนี่ยหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ที่เราถูกไล่ออกเนี่ย มันมีหน่วยงานไหนมั่งครับที่มีความคืบหน้าให้พี่เปาครับ
มีปปช กับกระทรวงยุติธรรม
คืบหน้ายังไงครับพี่เปา
ปปช.มีมติลงมาแล้วว่าผมไม่ผิดแล้วก็ให้ดำเนินการทางวินัยเจ้าหน้าที่ นะครับ ผลการไต่สวนของคณะปปช.ตอนนี้ได้ข่าวว่าก็เข้าวาระ3แล้วก็ ของกระทรวงยุติธรรมที่ร้องทุกข์ไปที่รัฐมนตรียุติธรรมนะครับ ท่านก็ ให้ดำเนินการ ตามคำร้องนะฮะ ก็คือหมายถึงว่าดำเนินการตามที่มติปปช.แต่กรมราชทัณฑ์ตอนนี้ยังไม่ดำเนินการอะไรเลย โดยเฉพาะอธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยซึ่งท่านมีอำนาจที่จะดำเนินการตามกฎหมายใช่ไหมแต่ท่านก็ไม่ทำอะไรผมก็เลยไลฟ์สดทุกวันเรื่องเนี้ยติดตามจะเห็น
ครับ
ผมไลฟ์สดทุกวันนะฮะ
มีคนติดตามเยอะ
ก็ตอนนี้แสนกว่าคน ครับ